Bitch, I wanna party like Chris Farley.
เดผมจอชนุรัว และทุกคนก็อยู่กับเว็บ betflix เหมือนเดิม อืม สงสัยกันนะสิ ว่าทำไมผมถึงใช้งบ ห้าหมื่น ก็เอาจริงๆเลยมันเล่นไม่ถึงหรอก ห้าหมื่นอ่ะ มันได้โบนัสแตกก่อน เข้าใจปะเทคนิคของผมอ่ะ แต่ก็อยู่ที่เราเล่นด้วยนะ อย่าไปใส่โคมโคมโคมนะ แต่คลิปเนี้ยผมเงินเหลือไง ก็อยากจะใส่โคมโคมโคมกับเขาบ้าง อยากเปลี่ยนเกมเล่นแล้วด้วย เล่นเกมค่าย พี จี นี่แหละ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไร ขอไปหาเกมแป๊บ เกมแม่งเยอะเกินไปว่ะผมแม่งคิดว่าเอาเกมต้นๆนี่แหละ อ่ะ ไอเกมจีนๆเนี่ย ไพ่นกกระจอกเทศหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เอาซีซั่นสองแล้วกัน แบบว่าเวอร์ชั่นอัปเกรด แบบว่าเออเผื่อจะได้เงินคูณทรงคูณสองกับเขาบ้าง โอ้โห บรรยากาศแม่งจีนๆอีกแล้วอะครับน้องๆเฮ้ยมีสาวจีนทักด้วยอะครับ
可以看到你的牌了哦。
ก็รู้อยู่แล้วอะครับว่าไอ้จอยมันหล่อพ่อรวยอะครับ มาดูซิว่า อุ้ย
我的花都谢了。
เดิมพันสูงสุดแม่งหนึ่งพันเลยนะครับเนี่ย แต่ผมขอเล่นหนึ่งร้อยก่อนนะ ขอดูเชิงเกมก่อน เพราะตัวผมเองเนี่ยยังไม่เคยนะครับ ยังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะ ยังไม่เคยเลยครับ
八筒。
อืม เดี๋ยวมาดูเชิงเกมก่อนว่ามันจะเป็นยังไงครับ อืม แล้วมันมีคูณสองคูณสามถึงคูณห้าด้วยเนี่ยครับ ข้างบนนะครับ เอ้ย อย่างนี้ผมเล่นหนึ่งพันเลยดีกว่า เผื่อไปคูณสองคูณสามคูณห้าครับ อ๋อ ใช่ไหม ลงทุนมีความเสี่ยงครับ อันนี้คือเสี่ยงนะครับ แต่ต้องบอกตรงๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับว่าถ้าผมบวกแค่ สามพัน ขึ้นไปครับ ผมเลิกนะครับ สามพัน ขึ้นไปถึงเลิกนะครับ อะ แต่อยากได้แม็กซ์สุด หนึ่งหมื่น เข้าใจตรงนี้ด้วยครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะมาหาเงินกินนะครับ มาดูกันซิว่าวันนี้จะมาหาเงินกินหรือว่ามาเสียเงิน ไอ้สัตว์แต่เสียอยู่แล้วนะ แต่เสียอยู่แล้วเนี่ย
二条，
โอ้โห สามหมื่นเก้าไปแล้วว่ะ วันนี้กูเสียไปหมื่นหนึ่งแบบพริบตาจริงๆว่ะ พริบตาจริงๆครับเอ้ย
二条，
มา โอ้โห มันก็ยัง ยังฆ่าไม่ตาย มันจะฆ่าไม่ตาย มันยังฆ่าไม่ตายอะครับน้องๆ ไอ้เหี้ย เก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ งงกันเลยดิ
东园一点
งงหนึ่งพันนะครับ ไอ้สีแดงนี่น่าจะเป็นหมุนฟรีนะครับ อะ หมุนฟรีนะครับ น่าจะเรียงสามนะครับ เพราะว่าหน้ามันน้อย ถ้าเรียงสามเนี่ยน่าจะได้หมุนฟรี โอเค
东园一点红。
โอ้ย ไอ้เหี้ยคูณหนึ่งเองนะน่า หนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อย โอ้ยเหี้ยช็อก ไอสัตว์ เอาตรงๆเลยผมเลิกได้นะครับ เนี่ย ผมบังคับให้ทุกคนเลิกด้วยจริงๆ เพราะว่าแบบว่ามันไปต่อมันก็อาจจะเสียครับ แต่ของผมเนี่ยขอไปต่อนะครับ ขอไปต่อแป๊บนึง โอ้ถ้าไปต่อแล้วเสียนี่คือน้อยใจเลยครับ <coughs> ถือว่าเป็นแบบว่าอุทาหรณ์นะแบบว่าไม่ยอมเลิกนะครับไปเมื่อกี้ปรับไปห้าร้อยเอาหนึ่งพันเหมือนเดิมดีกว่าได้เยอะๆหน่อย
东园一点红，
โอ้โห อุ้ยวาย
东园一点
หกพันแปดโอ้โหกูว่ากูพอดีกว่ามันบวกไม่เยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียครับไอ้นี่ที่พอนี่ไม่ใช่อะไรนะครับคือแบบว่าอยากทำให้ทุกคนดูว่าได้แล้วต้องเลิกนะครับแต่มันมีเศษไงจริงๆผมไม่อยากแนะนำให้ทุกคนเล่นนะไอ้พวกเศษที่เหลือแบบคนไหนหกร้อยนะผมจะเล่นสองร้อยสามตาแล้วกัน อ่ะ สอง มันไม่ได้ไม่เคยได้ครับนะต้องบอกตรงนี้เลยครับ นะเห็นไหมผมไม่เคยได้ไม่เคยได้เลยอะไอเศษเนี่ยแต่ว่าเอ้ยกำจัดเศษทิ้งครับสู้เอาหกร้อยนี่ไปแบบว่าซื้อดื่มเด็กดิ้งดีกว่านะทุกคนวันนี้ก็บวก หนึ่งหมื่น แบบถ้วนๆละกันเพราะว่าเราเอาเศษไปเล่นหมดแล้ววันนี้เราก็มีเงินกินเงินใช้เงินเหลือครับมาหมื่นหนึ่งอะเนาะก็แบบว่าจะหลังโควิดแล้วเดี๋ยวผับปงผับเปิดแล้วได้ไปลั่นแน่นอนยังไงก็ใครที่สนใจอยากจะเล่นก็ติดตามลิงก์ด้านล่างเลยบอกมากับจอร์จเลยครับมากับจอร์จไม่ทิ้งกันแน่นอนเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุบุจุบุ